ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมาสรุปอัปเดต เก้าจุดศูนย์ กันนะครับอ่ะก็ตอนนี้ได้อัปเดตเป็น patch ของ Chainsaw Man มาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ขออ่านเป็น patch note ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวแจกโค้ดก่อนอ่ะเผื่อใครถามนะครับมีโค้ดไหมมี หนึ่งโค้ดนะครับ เป็นโค้ดคำว่า Chainsaw นะฮะ หรือว่า ใบเลื่อยอ่ะเรียกถูกไหมนะเออนี่นะครับเป็นเลื่อยเออเลื่อยโซ่เหรอเออ Chainsaw ประมาณนี้ แล้วก็มาเดี๋ยวมาดูหัวข้อกันนะครับ หัวข้อแรกนะครับจะเป็นใน New World นะครับ New World นี้จะไม่ใช่story ใหม่นะครับ แต่จะเป็นโลกใหม่มาแทนเนาะ วิธีการเข้านะครับก็คือการซื้อตัวนี้นั่นเองนะครับ Devil Contract ตัวนี้นะ นี่เลยนะครับ จะใช้เพชรในการเข้าเนาะนี่เดี๋ยวเราค่อยอธิบายตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่ะก็มาดูหัวข้อต่อไปนะครับ เป็น feature เป็น feature ใหม่นะฮะเป็นมนเป็น ประมาณว่าเรื่องใหม่ก็คือกด X แบบนี้นะครับเห็นไหมก็จะมี emote เข้ามาแล้วเนาะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า emote จะมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ feature ใหม่ แล้วก็มี title นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปเลย น่าจะมีการบวกของ title บนหัวเนาะนี่มันก็จะบอกว่าจะโชว์จะโชว์ในเกมนะครับนี่เห็นไหมเป็น achievement แล้วก็ เกี่ยวกับ ในชื่อเออชื่อในแชทเออนี่ง่ายๆแล้วกันนะครับเป็นชื่อในแชทด้วยเนาะ อ่ะตอนนี้ยังไม่มีตัวเข้าตู้ใหม่นะครับ ตัวตัวใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการสุ่ม เปลี่ยนจากการสุ่มเป็นการไปสุ่มใน Devil Contract เองนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเรื่องนี้นะครับ อันนี้ต้องอธิบายเยอะนิดนึง อ่ะแล้วก็เป็น Event Quest ใหม่นะครับ Event Quest ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนี่เลย Devil Hunt ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกฆ่าซอมบี้ฆ่าพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ในโหมดใหม่เลยนะครับ ในโหมดนี้เลยเดี๋ยวค่อยอธิบายทีทีหลังเนาะขออ่านหัวข้อก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็ Balance Change บวก Balance เอ่อบวก Bug Fix นะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อเรื่องของการ Balance Change อ่ะบวก Bug Fix แล้วกันนะครับ หัวข้อที่เขาไม่พูดถึงในนี้นะครับ ในนี้นะในนี้ไม่ได้บอกนะครับ แต่บอกในอัปเดตประกาศอัปเดตไปแล้วเนาะอ่ะก็อย่างแรกนะครับ ตอนนี้งินสามารถเทรดได้แล้ว แล้วก็ไม่สามารถหาได้จากตู้แล้วนั่นเองนะครับงินตัวนี้ อ่ะตัวนี้เลยนะครับ เทรดได้แล้วนะ ตอนนี้เทรดได้แล้วนะครับ แล้วก็ปู่เหมือนกันนะครับ ปู่ก็เทรดได้แล้วเนาะสำหรับตัวนี้นั่นเองนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปู่เทรดได้แล้วนะครับ นี่ตัวนี้เลย อ่ะแล้วก็จะมีอีกสองตัวก็จะเป็นตัวของ เจ้า เอ่อ Legend เออ Legend ตัวนี้นะครับเทรดได้แล้วเหมือนกันเนาะ อ่ะขอลองไปก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะต้องทำ quest นะครับทำ quest ของบีดหรือว่าทำ quest ของอะไรสักอย่างพี่จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้มาเนาะ อ่ะนี่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็จะมีเป็นโกเทนน่าจะเป็นตัวของแคปซูลนะครับแคปซูลที่ได้จากกล่องของขวัญเนาะ ไม่แน่ใจว่าเทรดได้ตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับไอ แคปซูลที่ไว้ give นะครับ อยู่ไหนวะ ชึบ เอ่ออ่ะน่าจะหมดอีเวนต์ไปแล้วเนาะตอนนี้ trade ได้แล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนเหมือนเจ้าดันคาราโกคาราโกระทาวที่เป็นดันปู่นะครับโดน rotate ออกไปนะครับโดน rotate แต่ไม่ใช่รีมูฟนะครับแสดงว่าอาจจะมีโอกาสกลับเข้ามาใหม่เนาะสำหรับตัวปู่นะฮะอาจจะอาจจะมีมาให้หาใหม่เนาะอ่ะเพราะว่ามันเป็น relic ด้วยนั่นเองนะครับดันปู่ตรงนี้เนาะเขาบอกว่าเขาใช้คำว่า rotate นะครับแสดงว่าโดนเอาออกเฉยๆเนาะก็อาจจะมีโอกาสเข้ากลับเข้ามาใหม่อย่างที่บอกเลยอ่ะแล้วก็ตอนนี้เลือดบ้านนะครับเขา adjust มานะครับก็คือการปรับสมดุลเนาะเลือดบ้านจะสเกลตามเลเวลนั่นเองนะครับนี่ก็ยิ่งเราเลเวลเยอะนะครับก็จะทำให้เลือดเลือดบ้านเราน่าจะเลเวลเยอะตามนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะแม่ก็อาจจะปรับเรื่องระดับความยากพี่ไม่เข้าใจตรงนิดนึงนะครับตรงที่เขาบอกว่า now scale with level level difficulty นะครับก็คือเหมือนยิ่งด่านยากๆจะทำให้เจ้าเลือดบ้านของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนี่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับตรงนี้ยังไม่ชัวร์เนาะแล้วก็ซากุระนะครับตอนนี้เปลี่ยนการฮิวบ้านเนาะตัวนี้นะครับอ่ะเป็นฮิว สามเปอร์เซ็นต์ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกนะครับแสดงว่าเราต้องหาตัวฮิวเลือดบ้านด้วยนั่นเองบอสใหม่อาจจะมีเป็นตีบ้านด้วยนะครับนี่มันก็จะมีบอกเนาะว่าอ่าเป็น new enemy อ่ะนี่นี่ enemy type นี่โอเคเนาะก็อาจจะมีโอกาสเป็นเจ้าตัวที่มันช่วยเรื่องของตัวที่ช่วยเรื่องของฮิวบ้านอ่ะก็อาจจะเข้ามาแล้วก็ตัวตีตัวตีบ้านอาจจะเข้ามาเหมือนกันนะสำหรับบอสเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องของตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้อ่ะสำหรับตรงนี้นะครับจะมีการเก็บ bullet ตัวนี้เนาะ bullet ตัวนี้นะครับจะเป็นการอัพ rank ไปด้วยเนาะยิ่งเรามี bullet เยอะเนี่ยเห็นไหมสิบถ้าเราเก็บได้ทั้งหมดสิบ bullet ตัวนี้จะเป็นการสะสมนะครับไม่จำเป็นต้องดองไว้เยอะขนาดนั้นเนาะก็สมมุติว่าเราต้องเก็บไม่แน่ใจนะครับว่าเราต้องเก็บขนาดไหนนะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับก็ถ้าตามที่พี่คิดตัวนี้จะเป็นการสะสม bullet ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ถ้าเราใช้ไอตัวไอหลอดตัวนี้ก็ยังอยู่เนาะสำหรับ total bullet ที่เราได้อันนี้พี่ไปลงมารอบหนึ่งนะครับก็คือการลงตัวนี้อ่ะการหา bullet ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับเวลาเราลงเนี่ยจะสุ่ม drop น่าจะสองถึงห้าหรือเปล่านะครับไม่ก็หนึ่งถึงสามเนาะนี่เลยนะครับนี่ก็จะเป็น portal ตัวนี้มาเนาะหลังจากที่เราซื้อแล้วนะครับอ่ะตรงนี้เลยก็เพชรมันก็ใช้ตามที่มันบอกเลยนะครับนี่พวกนี้เนาะยิ่ง rank สูงเนี่ยเราจะได้เป็น bullet น่าจะได้ bullet เยอะนะครับแล้วก็จะได้เป็นของของแบบเป็นทองอะไรพวกนี้เยอะด้วยนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะจากที่พี่ลงประตูแรกเนี่ยได้เป็น bullet มาสามอันแล้วก็ได้ทองมาสี่สิบนั่นเองนะครับเออตอนนี้ได้ทองด้วยนะแสดงว่าอาจจะมีการหาทองได้ดีขึ้นนะครับเออเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็เราต้องอัพ rank ถึงจะซื้อประตูขั้นสูงๆได้นะครับการอัพ rank ก็คือการสะสม bullet ไปเรื่อยๆแสดงว่าประตูแรกเนี่ยถ้าใครดวงดวงซวยนะครับก็อาจจะต้องลงทั้งหมดสิบรอบไม่ก็ห้ารอบเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วน reward ก็จะมีเป็นนี่นะครับ Star Fruit Capsule นั่นเอง แล้วก็จะมีเป็น Devil Star ตัวนี้สำหรับ Devil Star ตัวนี้จะเป็นการการันตี Mythic หนึ่งตัวแน่นอนนะครับ ก็คือเราต้องเก็บทั้งหมด หนึ่งพัน bullet เนาะ อ่ะแล้วก็นี่จะเป็น emote ของ Chainsaw นะครับนี่เห็นไหม Chainsaw Dance นะครับเป็น emote ใหม่เนาะ อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น relic หรือของ Evo นะมันไม่ได้บอกอะไรละเอียดเนาะอ่ะตัวนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ patch ของ Chainsaw Man นะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มี unit ตัวไหนที่ได้ buff มานะครับ ดี โอ ยัง trade ไม่ได้เนาะแล้วก็ตัวที่ได้จากแคปซูลของคริสต์มาสก็ยัง trade ไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่ะตัวนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นั่นเองเนาะหอก็ยังไม่รีนะครับเค้กก็ยังอยู่นะครับนี่อ่ะเค้กไปอยู่ขวาล่างเลยมาโทษทีนะครับนี่ เค้กยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเค้กยังอยู่เหมือนเดิมน่าจะสิ้นเดือนนี้นะครับไม่ก็เป็น patch เก้าจุดห้า ไม่ก็ patch เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง ก็แล้วแต่ patch เข้าเนาะ ก็ต้องรอดูนะครับไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนอกจากประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของ relic ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวที่มันให้แลกตรงนี้จะเป็น relic หรือว่าเป็นตัวละครเนาะ อ่ะไอ้ไม่ใช่ตัวละครสิเป็น relic หรือของ Evo ตัวละครนะครับสำหรับวิธีการ Evo ตัวละครก็น่าอาจจะต้องใช้ bullet แทนนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับอัปเดตแพน patch Chainsaw Man นะฮะโอลิ้นพันซะแล้ว เออเมื่อกี้พี่ใส่ใส่ใส่โค้ดไปแล้วเนาะเออติดอ่างเฉยเลยโทษทีนะฮะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะก็ ดี โอ ยังหาได้เหมือนเดิมนะครับโทชิโร่โทโดแล้วก็ไอซ์ควีนเป็นฮาคุก็ยังหาได้เหมือนเดิมเนาะอ่ะพวกนี้ยังอยู่นะครับน่าจะยังอยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับอีกสิบห้าวันเนาะก็ใครที่ยังไม่ได้ก็รีบหากันหน่อยนะครับเออ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่มีนิสัยที่โดน buff หรือว่าปรับ nerf หรือว่าเพิ่มเข้ามาใหม่เนาะก็ต้องรอดูนะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ซากุระอย่างที่บอกเลยก็คือการที่มันฮิวบ้านเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแสดงว่ามีโอกาสที่จะ บอสตีบ้านนะครับอาจจะมีโอกาสนั้นเหมือนกันเนาะอ่ะแล้วก็การลงประตูมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับอันนี้บอกก่อนลืมพูดเลยสำหรับประตูนะครับจะสุ่มนี่สุ่มแพ้นะครับสุ่มให้มอนแพ้ด้วยนะจะมีเป็นน้ำแข็งมีทุกอย่างเลยนะครับแสงมืดน้ำแข็งไฟ เอ่อน้ำนะครับอ่ะแล้วก็เป็นเมธเป็น magic อ่ะเป็นเมธอะไรวะเป็นเวทนะครับเป็น magic เป็น physical หรือว่ากายภาพมันเองเนาะอ่ะอ่าธาตุมืดก็มีนะครับก็จะมีแพ้ด้วยนะอันนี้พี่สุ่มมาได้สามประตูก็จะมีเป็นน้ำแข็งมืดแล้วก็เวทเอ้ยไม่ใช่น้ำแข็งมืดเวทสิ <laughs> น้ำแข็งแสงแล้วก็ เวทนะฮะเออลืมเกือบลืมเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวลองซื้ออีกอันหนึ่ง ปึ๊บ มันจะสุ่มการแพ้เนาะน่าจะอยู่ประตูแรกเห็นไหมอ่ะก็มีแพ้กายภาพด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต Chainsaw Man patch patch เก้าจุดศูนย์ นะครับก็ส่วนตัวคิดว่าน่าจะมี part สองมาแน่นอนนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะปรับอะไรมาอีกนะครับอ่ะสำหรับนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ